สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะโอ้โห ทำกระป๋องรองน้ำมันเครื่องนะฮะ modify ขึ้นมาจากขวดเป๊ปซี่นะฮะ ขวดพลาสติกนะฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าขวดเป๊ปซี่เนี่ยมันสามารถคือมีความจุแล้ว1ลิตรนะฮะ 1.25 1.45 อะไรประมาณเนี้ย แล้วด้านข้างเนี่ยนะฮะ ตัวนี้นะฮะ มันก็สามารถเปิดเทน้ำมันออกได้นะฮะ ฮ่าฮ่าเดี๋ยวเราเข้าไปชมคลิปกันนะฮะว่าไอเดียเป็นยังไงนะฮะ ลองน้ำมันเครื่องนะฮะ แล้วก็เอาน้ำมันเครื่องไปใช้นะฮะ หยอดโซ่นะฮะ นี่เป็นไงแล้วโอ้โห ก็คือตรงนี้ก็ตัด นะฮะ แบบนี้นะฮะทำไมไม่เอาชามใส่ ง่ายดีนะฮะชามล้างสะอาดสะอาดเอาไปใส่น้ำมันเครื่อง ก็ได้นะฮะแต่ว่าชามเวลาเท ตรงนี้เปิดฝาออกนะฮะอันนี้เป็นขวดเปล่าขวดเก่านะฮะ สมมุตินะฮะ สมมุติลองน้ำมันเครื่องมาแล้วนะฮะ ก็เท แบบนี้ แฮ่นแน่เห็นไหมฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะมีขวดเป๊ปซี่นะฮะ 1.25 1.45 นะฮะ มีกล่องนะฮะพัสดุ ให้มันพอดีกับตัวนี้นะฮะ แล้วก็แปะนะฮะให้เรียบร้อย <laughs> เป็นไง นี่แหละฮะไอเดียเจ๋งๆเลยนะฮะไม่มีอะไรมาก พอเทใส่นี้เสร็จปุ๊บเป็นน้ำมันเก่าใช่ไหมฮะ เอาไว้หยอดโซ่นะฮะเดี๋ยวอันนี้ก็ปิดเอา ไว้ถ่ายครั้งต่อไปนะฮะ อันนี้ก็กึ่งถาวรนะ ก็คือแข็งแรงอ่ะ เก็บไว้ถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งต่อไปก็ได้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะพอน้ำมันเก่าหมด ไอ้น้ำมันเก่าเทเต็มเนี้ย เราเอามาใส่กระป๋องหยอดโซ่นะฮะ เราก็เทนะฮะเห็นไหมฮะ คือมันมาตั้งแต่ตรงเนี้ย นะฮะมันก็สะดวกนะฮะเทออกจากตรงนี้ มันก็ต้องไม่ใช้กลวยละไม่ต้องใช้กลวยละตรงนี้เทจากตรงนี้มานี่ก็ไม่ใช้กลวย แต่ตรงเนี้ยมันก็ค่อนข้างยากนะฮะใช้กรรไกรจีนนะฮะ เห็นไหมฮะกรรไกรจีนเล็ม นะฮะประมาณนี้นะฮะ วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถูกใจคลิปนี้กดไลค์ให้ด้วยล่ะ มันก็อยู่ใต้ท้องรถมอเตอร์ไซค์ได้สะดวกสบายนะฮะ อย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะคลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ <laughs> มันอยู่ใต้ท้องรถ มันก็เตี้ยพอดีนะฮะ มันก็พอดีกับใต้ท้องรถที่เรา จะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง <laughs> นี่ไง เห็นไหมฮะ โอ้โห ไอเดียเจ๋งๆ ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นไงล่ะ เปิดฝาน้ำมัน หัวน็อตออกก็ถ่ายน้ำมันเครื่องได้เลย <laughs> เทน้ำมันเครื่องก็ไม่หกนะฮะ <laughs> จะเจ็ดซะด้วยซ้ำ